สูบบุหรี่ประมาณกี่มวนครับถึงมีโอกาสตาย สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS นะครับแล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงสูบบุหรี่ประมาณกี่มวนถึงจะตายนะครับประประมาณนะไม่มีการการันตีใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเราไม่รู้หรอกเนาะก่อนที่ไปถึงจุดนั้นนะครับมาเริ่มกันที่รากศัพท์ของคำว่าบุหรี่ก่อนบุหรี่ในภาษาอังกฤษคือ cigarette ถูกไหมซึ่งมาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับรวมคำนี้ cigar ก็เหมือนกันนะครับแปลว่ายาสูบมวนแท่งใหญ่อะไรแบบนี้แล้วก็ต่อท้ายอะไรเงี้ยนะครับอ่านว่าเอะนะครับแปลว่าสิ่งที่มีขนาดเล็กดังนั้น cigarette เนี่ยจึงหมายถึงขนาดเล็กหรือมวนยาสูบขนาดเล็กนะครับรากศัพท์ก็ประมาณนี้เนาะจุดเริ่มต้นของการใช้บุหรี่นะครับการใช้ยาสูบหรือ tobacco นะครับมีจุดเริ่มต้นมานานแล้วโดยต้นยาสูบมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกานะครับชนเผ่าพื้นเมืองของอเมริกาใช้ยาสูบในประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่นานมากเนาะก่อนที่จะนำเข้ามาในยุโรปในศตวรรษที่ สิบหก นะครับยาสูบถูกนำเข้ามาในยุโรปความนิยมในการสูบก็เพิ่มมากขึ้นและต่อมาก็เริ่มผลิตยาสูบแบบมวนเล็กๆนะครับหรือที่เรียกกันว่า cigarette นั่นแหละเพื่อเพิ่มความสะดวกในการพกพาในการสูบในชีวิตประจำวันใช่ไหมบุหรี่ในยุคแรกๆนะครับเนี่ยยังเป็นผลผลิตทำมือเนาะทำจากมือต่อมาจะมีการพัฒนาไปสู่การผลิตแบบโรงงานแล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกในศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับข้อมูลสถิติการเสียชีวิตของการสูบบุหรี่นะครับจากข้อมูลองค์กรอนามัยโลกเนาะการสูบบุหรี่ทำให้เสียชีวิตประมาณ แปด ล้านคนต่อปีทั่วโลกนะครับโดยจำนวนนี้มีมากกว่า เจ็ด ล้านคนเป็นผู้สูบบุหรี่เองและส่วนที่เหลือเป็นผู้ที่รับควันบุหรี่มือสองหรือ second hand smoke นะครับการสูบบุหรี่เนี่ยเชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังหลายประเภทเช่นโรคมะเร็งปอดโรคหัวใจโดยมีการคาดการณ์ว่าในทุกๆห้าคนที่เสียชีวิตจากโรคนี้นะครับคนหนึ่งจะเป็นผู้ที่สูบบุหรี่ความเสี่ยงจากการสูบบุหรี่นะครับมีงานวิจัยฉบับที่กล่าวว่าผู้ที่สูบบุหรี่อย่างต่อเนื่องมีโอกาสจะอายุสั้นลงเฉลี่ยสิบปีนะครับเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่สูบโอเคไหมและความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงสามสิบ เท่าอยู่กับปัจจัยต่างๆเช่นความถี่ในการสูบอายุที่เริ่มสูบสุขภาพร่างกายโดยรวมอะไรแบบนี้นะครับในหลายประเทศรัฐบาลเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ผลกระทบที่ตามมาเช่นในสหรัฐอเมริกานะครับมีผู้เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คนต่อปีซึ่งถือเป็นหนึ่งในห้าของการเสียชีวิตทั้งหมดในประเทศนี้จากการศึกษาทางสถิติในหลายประเทศนะครับเพราะว่าการสูบบุหรี่โดยเฉลี่ยนะประมาณ สิบถึงยี่สิบ มวนต่อวันหรือ สี่สิบ มวนในหนึ่งวันถ้าเป็นสองซองใช่ไหมอย่างไรก็ตามตัวเลขนี้แตกต่างกันไปแต่ละบุคคลนะครับวัฒนธรรมแล้วก็ประเทศเนาะเช่นในบางประเทศอัตราการสูบบุหรี่อาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการเข้าถึงบุหรี่แล้วก็นโยบายการควบคุมนะครับโดยปริมาณบุหรี่แต่ละซองโดยทั่วไปหนึ่งซองนะครับก็อยู่ประมาณยี่สิบมวนใช่ไหมซึ่งเป็นมาตรฐานในหลายประเทศทั่วโลกแต่ก็มีซองขนาดเล็กเช่นสิบมวนก็มีหรือขนาดใหญ่กว่ามากกว่ายี่สิบมวนในบางประเทศก็มีเนาะแต่ในกรณีนี้เราอาจจะเปรียบเทียบถ้าหนึ่งซองมียี่สิบมวนแล้วกันนะครับมันจะได้ง่ายๆเนาะถ้าหากสูบบุหรี่หนักมากโดยสูบถึงสองซองต่อวันนะครับนั่นหมายถึงเขาสูบประมาณสี่สิบมวนต่อวันคนที่สูบสองซองต่อวันจะสูบบุหรี่ครบ หนึ่งพัน มวนในยี่สิบห้าวันการศึกษาพบว่าความเสี่ยงของการเสียชีวิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาที่สูบตัวอย่างเช่นหากสูบบุหรี่ต่อเนื่องมายี่สิบปีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจะสูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่สูบผู้ที่เริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับเช่นต่ำกว่ายี่สิบห้าจะมีโอกาสเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่สูงขึ้นเพราะมีโอกาสสูบต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่าในสหรัฐอเมริกาก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่า สี่แสนแปดหมื่น คนต่อปีเนาะโดยเกือบ สี่หมื่ มื่นหนึ่งพัน คนเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากควันบุหรี่มือสอง อัตราการเลิกสูบกับการลดความเสี่ยงผู้ที่เลิกสูบบุหรี่ก่อนอายุ สี่สิบ นะครับมีความเสี่ยงเสียชีวิตจากการสูบลดลง เก้าสิบ เลยเมื่อเทียบกับผู้ที่ยังสูบต่อเนื่องเนาะขณะที่การเลิกสูบในทุกช่วงอายุเลยนะครับลดความเสี่ยงได้หมดเลยทีนี้มาคำนวณกันว่าถ้าคนที่สูบบุหรี่อย่างต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ปีแล้วกันเนาะยกตัวอย่างโดยสูบวันละสองซองโอเคไหมจะเท่ากับจำนวนบุหรี่ทั้งหมดกี่ซองกี่มวนถ้า ยี่สิบห้า ปีคูณ สามร้อยสิบห้า วันต่อปี เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันใช่ไหมก็จำนวนที่สูบวันละสองซอง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ ซองเท่ากับคนนี้สูบมาแล้ว สามแสนหกหมื่นห้าพัน มวนโอเคไหมโดยประมาณนะครับปัจจัยความเสี่ยงการสูบบุหรี่ระยะยาวนะครับงานวิจัยพบว่าผู้ที่สูบบุหรี่ต่อเนื่องนานเกิน ยี่สิบ ปี หรือมากกว่านั้นจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ซึ่งอาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสูบวันละหนึ่งซองหรือมากกว่าการสูบบุหรี่สะสมประมาณ หนึ่งแสน มวนนะครับมักจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดและโรคปอดอื่นๆได้สูงมากตัวเลขนี้ได้จากการประเมินการศึกษาชี้ว่าผู้ที่สูบวันละ หนึ่งถึงสอง ซองต่อเนื่อง สิบถึงยี่สิบ ปีเข้าใกล้ตัวเลขนี้ได้นะครับซึ่งความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับโรคปอดอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับปอดอ่ะก็จะสูงไปด้วยซึ่งหมายความว่าคนที่สูบบุหรี่มากกว่าวันละหนึ่งซองเป็นเวลา สิบ ปีจะเห็นผลกระทบนี้แหละเริ่มเห็นแล้วงานวิจัยเชิงอนุมานสามารถสรุปได้คร่าวๆว่าใครที่สูบบุหรี่สะสมมากกว่า หนึ่งแสน มวนหรือสูบวันละสองซองขึ้นไปเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะความเสี่ยงจะเสียชีวิตจากโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่สูงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่สูบดังนั้นสำหรับการสูบบุหรี่ที่สะสมในระดับนี้นะครับเกิดโรคร้ายแรงหรือมีผลกระทบประมาณนี้แหละครับ หนึ่งแสน มวนนะย้อนกลับไปดูคำนวณมาว่าการสูบบุหรี่สะสมในระดับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน มวนเนี่ยหรือการสูบอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตทีนี้จะยกตัวอย่างไทม์ไลน์ของคนที่เริ่มสูบตอน สิบห้า กับคนที่เริ่มสูบตอน ยี่สิบห้า เอาคนแรกก่อนคนที่เริ่มสูบตอน สิบห้า อายุ สิบห้า นะเริ่มสูบวันละวันแรกๆ สิบ มวนแล้วกันเขา สิบห้า อายุ ยี่สิบ ก็ก็สูบมาแล้ว ห้า ปี คนที่อายุ สิบห้า เนี่ยสูบมาแล้ว ห้า ปีถูกไหมก็เพิ่มปริมาณเป็นวันละหนึ่งซองเลยแล้วกันก็คือวันละ ยี่สิบ มวนนั่นเองปอดและหลอดเลือดเริ่มรับสารพิษความเสี่ยงสูงในการเกิดการอักเสบในปอดหลอดเลือดซึ่งเป็นพื้นฐานของโรคปอดและโรคหัวใจโอเคถ้าคนที่อายุ สิบห้า สูบมาจนถึง ยี่สิบห้า เลยก็คือสูบมาได้ สิบ ปีเลยเพิ่มเลยครับ หนึ่งจุดห้า ซองแล้วกันเริ่มมีอาการไอเรื้อรังหายใจติดขัดเหนื่อยง่ายระยะแรกของปอดการเรื้อรังหรือ ซี โอ พี ดี นะครับถ้าคนที่อายุ สิบห้า สูบมาแล้ว ยี่สิบ ปี ตอนนี้คนที่อายุ สิบห้า สามสิบห้า ปีแล้วครับก็ยังสูบถึง สอง ซองเลยครับความเสี่ยงต่อโรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งปอดโคตรสูงมีโอกาสที่จะเป็นโรคปอดเรื้อรังนะครับมีอาการเหนื่อยง่ายแน่นอนบางคนอาจจะต้องได้รับการรักษาเบื้องต้นแล้วถ้าคนที่อายุ สิบห้า สูบมาแล้ว สามสิบ ปีนะครับอายุคนอายุ สิบห้าเนี่ยอายุ สี่สิบห้า แล้วสูบสองซองต่อวันเหมือนเดิมอะความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดโรคหัวใจและโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยมีโอกาสสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการเจ็บหน้าอกและหอบเหนื่อยมาก <laughs> โอกาสที่จะต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ย หนักเลยอ่ะทีเนี้ยเปลี่ยนคนแล้วครับโอเคไหมเปลี่ยนคนเอาคนที่อายุ ยี่สิบห้า เริ่มสูบตอน ยี่สิบห้า บ้างนะครับถ้าเอ่อยี่สิบห้า ไม่รู้เริ่มเริ่มสูบกี่มวนเอาเป็นวันละสิบมวนก่อนสูบไปห้าปีก็เริ่มมีอาการเอ่อเล็กน้อยยังไม่ชัดเจนเพราะว่าเพิ่งสูบมาไม่นานคนที่อายุ ยี่สิบห้า เนี่ยสามสิบ ปีแล้วสูบมาก็ยังสูบไม่นานโอเคคนที่อายุ ยี่สิบห้า สูบ สิบ ปีเขาอายุ สามสิบห้า ก็สูบวันละ หนึ่ง จุดห้า ซองแล้วกันนะครับ ความเสี่ยงต่อการเกิดปอดโรคเรื้อรังโรคหัวใจเพิ่มขึ้นเนี่ยความเสี่ยงเริ่มใกล้เคียงกับคนที่สูบมาแล้ว ยี่สิบ ปี หากยังคงสูบต่อ ทีเนี้ย skip ไปเลย คนที่อายุ ยี่สิบห้า สูบมาแล้ว ยี่สิบ ปี ก็คือเขาอายุ สี่สิบห้า เนาะยังคงสูบวันละ หนึ่งจุดห้า ซองก็ได้ไม่ต้อง สอง ซองหรอก ความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจโรคปอดสูงมาก แต่เนื่องจากเริ่มสูบทีหลังไงโอกาสเกิดของมะเร็งปอดหรือปอดอุดกั้นเรื้อรังยังน้อยกว่าคนที่เริ่มสูบตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะฉะนั้นคนที่เริ่มสูบตอนอายุ สิบห้า เนี่ยค่อนข้างโหด คนที่เริ่มสูบตั้งแต่อายุ สิบห้า อาจมีความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงตั้งแต่อายุประมาณ สามสิบห้า ขึ้นไป โดยรวมคนที่เริ่มสูบตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยต่อเนื่องเนาะมีความเสี่ยงสูงกว่า และอาจเกิดโรคร้ายแรงเร็วกว่าคนที่สูบในวัยที่โตขึ้นเนาะ แต่แน่นอนก็ไม่ไม่ควรทั้งสอง คนที่เริ่มสูบตอนอายุ สิบห้า นะครับสะสมทั้งหมดประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มวนภายในอายุ สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ถ้าคนที่เริ่มสูบตอน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ก็สูบไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ มวน การเริ่มสูบเร็วกว่า สิบ ปีทำให้จำนวนมวนสะสมเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน มวน ซึ่งส่งผลให้คนที่เริ่มสูบตั้งแต่อายุ สิบห้า เนี่ยมีความเสี่ยงสูงต่อสุขภาพที่สูงขึ้นกว่าตอนที่เริ่มสูบ ยี่สิบห้า มาก หนึ่งแสน มวนก็ประมาณ ห้าพัน ซองอะครับ ดังนั้นเราสามารถประมาณว่าผู้ที่สูบบุหรี่เนี่ยเสียชีวิตจากการสูบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนนะ โอเค เอาง่ายสูบวันละสองซองก็เกิน สองแสน กว่าแล้วนะครับ ยี่สิบ ปี ถ้าสูบมาแล้ว สามสิบ ปีนะครับ ก็ สามแสน สามแสน มวน โดยเฉลี่ยแล้วผู้ที่เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่มีการสูบประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ถึง สามแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย มวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ซองถึง สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ ซอง ห่างหนึ่งซองมี ยี่สิบ มวนนะครับ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการสูบแล้วก็ระยะเวลาการสูบในชีวิตของแต่ละคนด้วยครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยทางเลือกแล้วก็โอกาสนะครับ ขอให้เราได้เลือกนำไปสู่สุขภาพที่ดีแล้วก็อนาคตที่สดใสแล้วกัน การสูบบุหรี่ไม่ใช่แค่ทำลายสุขภาพของเราด้วย แต่ก็ยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างด้วย แต่ว่าใครที่สูบแล้วก็มีเครื่องดงเครื่องดูดอะไรของตัวเอง แล้วก็สูบของตัวเองเนี่ยก็ไม่ว่ากันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยติชมได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ